วันนี้จะพาดูรอบกันยาวๆกันไปเลยนะครับ เนี่ยนกเป็ดบานเลยนะครับ บินออก
ปลา
ปลา มาดูกันครับ ลูกแรกนะครับ อย่าเปิดไหมน่ะ มีอยู่เล็กน้อยครับ รอบที่แล้วได้งูนะครับ มาดูโอ้3ตัวครับ
ว้าว
สวยๆครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ครับไปครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ งูปลาเพียบเลยครับ น้ำมันขึ้นนะครับปลา จะเข้าป่าหญ้าเยอะหน่อยนะครับโอ้ รอยทางเดินแบบนี้ก็ เราก็ กลัวโดนขโมยนะครับ อุ้ยตกหลุมครับ โอ้ย มาดูกันครับ โดนบ้างไม่รู้ครับ อุ้ยสายสวยครับ3ตัวครับ
อ้าวไอ้สงเหรอ
ไอ้สง3ตัวไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ดูลูกต่อไปกันเลยครับ
ตรงนี้เราก็เดินไปได้
โอ้ เหนื่อยมากเลยนะครับเดินไกลจัดเลยครับบุกป่า
นี่ก็เดินไปดูได้
เราเดินดูไกล
เฮ้ยมันตัวอะไรนู่น
ก็ระดักริมนู้นอีก มาดูกันครับนี่จะถึงรอบแล้วนะครับ มาลุ้นกันพร้อมๆกันครับ โอ้ปลาวิ่งบานเลยครับ มีตูดเปิดนะครับผมเพิ่งมาดักไว้แม่วานนะครับ
แม่มันก็อยู่ในนี้แหละ เมื่อวาน
มาลุ้นกันครับ ว่าจะ มีตัวไหม ที่ใหม่ๆแบบนี้ผมก็ไม่เคยพลาดนะครับ
มี
นี่ครับมีกระโดดอยู่ครับ ดูครับโอ้ยผมบอกแล้วครับ
โอ้
<laughs> เป็นไงครับโอ้ไซส์ เบลเลอร์เบลเลอร์นะครับ
ตายด้วย
ไปครับไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ โอ้ไซส์ เกือบ2 โลครับไปครับ ดูลูกต่อไปกันเลยครับ แถบนี้ผมจะมาดักเพิ่มนะครับ3ลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันเลยครับ คลิปนี้จะยาวๆกันไปเลยนะครับ นี่นะครับเหมือนจะมีนะครับ มาลุ้นกันครับอุ้ยหัวติดงาเลยครับ มาลุ้นกันนะครับว่ามีกี่ตัวมี
สองตัว
อุ้ย 2ตัวครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าเยอะทุกลูกนะครับเป็นบางลูกครับบางลูกก็ไม่เข้าก็มีครับ ไปดูกันเลยครับลูกต่อไปครับ มาครับ มาครับลุยป่ากันอีกแล้วครับ มาดูลูกต่อไปกันเลยครับ จำไม่ได้นะครับว่าลูกที่4หรือลูกที่5อะไรครับ มาดูกันเลยครับ แรงเงียบๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีสองตัวครับ สองตัวน้อยๆครับ ต้องปล่อยครับเล็กเกินครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ไปครับ มีปูด้วยครับ ปูคือตัวทำลายครับทำลายรอบขาดหมดครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ตรงนู้นครับ ไปครับ ครับ ดูลูกต่อไปกันเลยครับ ลูกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ <laughs> มีรอยคนยกนะครับ เห็นเมื่อกี้พวกตกชิงหลิวอยู่ครับ เขาเห็นผมเขาก็เดินออกไปครับสองตัวครับสวยๆครับ ไปดูลูกต่อไปกันครับ ลูกนี้ไว้ก่อนครับ ดูครับรอยทางเดินแหลกไปหมดแล้วครับ โอ้โหโอ้โห วิ่งกระโดดจุจ๊าดเลยครับ ปลาน่าจะมาดูดม้านะครับ นี่ครับเห็นม้าไหมครับตัวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ <laughs> ปลามาดูดม้าดิ เห็นม้าไหมน่ะ ไม่น่าจะเห็นนะ นี่ครับรอยคนแบกโอ้ มาดูลูกสุดท้ายกันเลยครับ แต่เงียบๆครับ โอ้มีคนเหยียบไปดิ ไม่มีครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สองลูกสุดท้ายไม่ค่อย work นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับบรรยากาศสวยๆครับอ่างปะแกดครับไปครับ ครับ เดี๋ยวไปดู สรุปกันเลยครับภาพนิ่งครับปลาช่อนรวมครับวันนี้ครับ